ข่าว9ล้านวิวขอนำเสนอ เมืองคาร์บอนต่ำด้วยพลังงานสะอาด เป็นอย่างไร เชิญรับฟังได้แล้วครับ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ นายรัฐพล นราดิศร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานงานแถลงข่าว โครงการเชียงใหม่ EV Society
สิ่งที่มีการกระทบกับการท่องเที่ยวเราสำคัญที่สุดก็จะมี2ปัจจัย3ปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คือสถานการณ์โควิดที่เป็นสถานการณ์ที่ได้รับผลกระทบกันทั่วโลก ใน2ปีที่ผ่านมา ปัจจัยที่2ก็คือปัจจัยเรื่องของมลพิษนะฮะค่า PM 2.5 ที่เกินค่ามาตรฐานภายในอากาศ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วนะฮะว่า เมื่อเข้าสู่กลางเดือนกุมภาซึ่งอยู่ในฤดูท่องเที่ยวของเราด้วยเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาหมอกควันไฟป่านะฮะหมอกควันไฟป่าซึ่งพยายามแก้ไขปัญหากันมาอยู่ 10-20 ปี ในที่ผ่านมา เราก็มาอีกทิศทางหนึ่งก็คือเรื่องของ PM 2.5 ในสถานการณ์ของเชียงใหม่เนี่ยมันเกิดทั้ง 365 วันสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็มาจาก การเผาไหม้ของเครื่องจักรเครื่องยนต์นะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการ คุยกันอยู่หลายเวทีนะครับว่าจะทำยังไงที่จะให้เชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองที่สะอาดแล้วก็ปราศจากสิ่ง มลพิษต่างๆไม่ว่าจะเป็นขยะมูลฝอยหรือ หมอกควันหรือมลพิษนะฮะดังนั้นเนี่ยเชียงใหม่เราก็เลยมีแนวทางตามยุทธศาสตร์ของจังหวัด ในเรื่องของการเป็นเมือง ท่องเที่ยวนะครับเป็นเมืองที่มีความสวยงามแล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ก็เลย มีแนวทางในการจะสนับสนุนโครงการนี้อย่างเต็มที่ อีกประการหนึ่งก็คือในส่วนของการขับเคลื่อน การ แปลจากงานวิจัยนะครับเอามาสู่ผู้ประกอบการผู้ลงทุนแล้วก็ให้เป็นผลเนี่ย มันจะต้องมีการนำร่องแล้วก็มีความเชื่อมั่นทั้งหลายฝ่ายทั้งกลุ่มผู้ลงทุนเองแล้วก็กลุ่มนักวิจัยเอง ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เราจะมีการเชื่อมโยง กันให้ดีกันเกิดขึ้นว่าจะทำให้การลงทุนในเรื่องของธุรกิจต่างๆสีเขียวให้ความเชื่อมั่นกับนักลงทุนแล้วก็ผลการวิจัยนั้นก็เป็นสิ่งที่สามารถเชื่อถือได้ มีการนำร่องโดยทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเช่นนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะนะครับซึ่งจะนำร่องเป็นเมืองสีเขียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นการขนส่งการดำเนินการขนส่งการใช้ รถใช้ถนน การให้ความปลอดภัยด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ย ท้องถิ่นเนี่ยที่ผมเรียนอย่างนี้ว่าการนำร่องเนี่ย มันอยู่ที่ ท่านนายกนะฮะแล้วก็เป็นองค์กรที่มีความคล่องตัวกระทัดรัดที่จะสามารถดำเนินการอะไรโดยไม่ต้องไปพึ่งพางบประมาณของทาง รัฐบาลนะครับถ้าเป็นของจังหวัดนี้ต้องนำเสนอของงบประมาณไปต้องทำแผน5 ปี 10 ปี ปี 2 ปีทำแผนปีนี้ปีหน้าได้บางครั้งมันอาจ จะช้าเกินไปเพราะฉะนั้นถ้ามีผลงานในการนำร่องมาแล้วเนี่ยและการทำแล้วก็มีผลดีนะครับก็จะเอาเป็นการขยายไป ในโอกาสต่อไป ส่วน ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับทางสภาลมหายใจอยู่หลายครั้งเพราะว่าในบ้านในเมืองเราเนี่ยในพื้นที่ของ เขตเทศบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคูเมืองเนี่ยมันก็มีปัญหา เรื่องของมลพิษค่า PM 2.5 เนี่ยเราเนี่ย เสพทั้งปีนะครับที่มันอาจจะต่ำกว่ามาตรฐานมั่งเกินมาตรฐานมั่ง ก็มีความคิดกันเหมือนกันนะฮะว่าในนั้นในเมืองนั้นเราอาจจะใช้เป็น รถไฟฟ้านะฮะเป็น รถปั่นจักรยานกันมั่งหรืออาจจะจัดกิจกรรมงดการ ใช้รถใช้ถนนแต่ให้เป็นคนเดินกันอันนี้ก็เป็นแนวคิดนะครับว่าต่อไปเนี่ยก็คงจะ อาจจะเห็นผลสักวันหนึ่งนะครับแล้วก็จะให้เมืองเราเป็นเมืองที่สวยงามแล้วก็เป็นเมืองที่มีความสะอาด ดังนั้นเรียนยืนยันนะครับว่าจังหวัดเชียงใหม่ โดยความ เป็น smart city ซึ่งเราก็ขาดกันมาหลายครั้งแล้วนะขาดกันมา2 ปีนะครับเพราะว่ามันเกิดเรื่องของสถานการณ์โควิดขึ้นความเป็น smart city มันต้องมีความเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การ ติดต่อสื่อสาร การขนส่งนะฮะแล้วก็ข้อมูลทั้งหลายที่ของจังหวัดเรามีดังนั้นจะเชื่อมโยงข้อมูลอย่างไรให้เป็น smart city อย่างแท้จริงดังนั้นเนี่ย ทางจังหวัดเชียงใหม่ในนามของ หัวหน้าส่วนราชการนะฮะทาง ท่านขนส่งเองก็ดีนะครับก็พร้อมที่จะสนับสนุน เราหวังว่าภาคเอกชนกับภาคประชาชนเนี่ยจะเป็นคนนำแล้วเราจะเป็นคน คอยดูว่าอันไหนที่ มันกฎหมายมันไม่เอื้อก็จะทำให้เสนออันไหนที่อยู่ในอำนาจของจังหวัดจังหวัดก็จะพยายามพิจารณาให้กฎหมายมันเอื้อเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับ การ โครงการทั้งหลายที่มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับก็ขอยืนยันครับ
ขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ ในโครงการการจัดการเมืองเชิงระบบในภาวะฉุกเฉินเพื่อรองรับผลกระทบของโรคติดต่อโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 ครับ งานวิจัยในครั้งนี้เป็นการพัฒนากลไกกระบวนการพัฒนานะครับเพื่อออกแบบนะครับแนวทางที่เมืองเราจะพลิกฟื้นจากโรคระบาดที่เมืองเราประสบปัญหาที่ผ่านมาครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการพัฒนาธุรกิจครับด้านการพัฒนากิจกรรมสาธารณะต้นแบบครับการเชื่อมต่อแผนธุรกิจและก็แผนบริการสาธารณะของเมืองครับเพราะฉะนั้นในส่วนของภาคส่วนระดับท้องถิ่นระดับชุมชนนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราคงต้องขับเคลื่อนกันในภาพระดับจังหวัดนะครับในส่วนขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเรา มีองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมแล้วครับที่จะให้การสนับสนุนนะครับที่จะขับเคลื่อนเมืองสีเขียวไปด้วยกันหลังโควิด -19 นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเรามีความพร้อมยังไงบ้างครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน แล้วก็สื่อมวลชนนะคะ ดิฉันนางวิจิลักษณ์สามใจประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ในนามตัวแทนของประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ประชาชนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีความต้องการหลักๆอยู่2อย่าง คือสุขภาพดีและกินดีอยู่ดีนะคะ สุขภาพดีเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดณตอนนี้เนี่ยเราได้ อนุมัติเงินประมาณ170 ล้านในการซื้อวัคซีนโมเดอร์นาเพื่อมาบริการพี่น้องชาวเชียงใหม่เราให้มีสุขภาพดีอะค่ะ แล้วก็พยายามอย่างยิ่งในการทำให้พี่น้องชาวเชียงใหม่เนี่ย ได้รับความสะดวกแล้วก็ ไม่เป็นโรคติดต่อ ดูแล โดยนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนการกินดีอยู่ดีนี้คือ เราได้พยายาม ส่งเสริมในเรื่องต่างๆของการท่องเที่ยว เพราะการท่องเที่ยวเนี่ยทำให้จังหวัดเชียงใหม่เรามีรายได้ มันเป็นปัจจัยหลักที่ เป็นรายได้ของจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ว่าเรื่องต่างๆ ที่จะนำนักท่องเที่ยวเข้ามาจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
สำหรับวันนี้ขอจบในตอนที่ 1 ก่อน ในตอนที่ 2 เราจะนำเสนอเรื่องเมืองคาร์บอนต่ำเป็นอย่างไรนั้น โปรดคอยติดตามในตอนที่ 2 ได้นะครับ ในสำนักงานข่าว 9 ล้านวิวครับขอบคุณครับ
สำนักข่าว 9 ล้านวิว ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ
วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม
เพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำคลิป ของสำนักข่าว 9 ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย